ดีค่ะอยู่ที่ JK8 พุทไธสงค่ะ สวัสดีค่ะเสี่ยแก่น
ครับ
<laughs> สิมาเบิ่งลูกโจคิดเด้พี่แก่น
ครับผม
อันนี้แม่เพิ่นติเห็นบ่
อันนี้ของโมริโน่ครับอันนี้ลูกตัวคิด
เปิดเข้าไปนะพี่แก่นมันหายบ่
อันนี้หายบอกมันบ่หายดอก
บ่หายดอก
ครับ
โอ้นั่นไงเปิดออกมาแล้วนี่เนี่ย
ครับผมอืม
เปิดไปทางนอกก็ได้
ครับ
อันนี้โมเรโน
ครับผม
ก็ลูกโจคิดเหมือนกันอันนี้ลูกโจคิดใช่ไหมนี่
ครับ อันนี้ลูก1/7ครับผม
อ๋อลูก1/7ว้ายก็เป็นตาซังแท้
ครับผม
หายบ่
บอกครับ
ว้ายลูก1/7ก็เป็นตาซังแท้
อืม
ปาด เก็บไปก่อนติเนี่ยบ่เปิดราคาติเนี่ย
<laughs> บอกครับบอก
เก็บไปปั๊บปั๊บโมเรโนตัวนี้คือคักแท้พี่แกนลูกไผนี่
ครับ อันนี้ลูกโจคิดครับ
อ๋ออันนี้ลูกโจคิดตัวนั้นเนาะตัวที่อยู่คอกกับแหม
แมนครับผม
ที่ว่าตัดหูเออจำไม่ได้นี่ที่ว่าตัดหู
ครับ ครับ
อันนี้ลูก1/7อ๋อหนูเห็นมันคลอดอยู่ได้จักเดือนน่ะนี่
ครับได้น่าจะเดือนครับ
โอ้ยจับแน่ <laughs> อันนี้ลูกโจคิดติ
บอกครับอันนั้น
บ่แม่น
ลูกโบโคต้าครับ
ลูกโบโกตาแต่แม่เพิ่นแม่นี่เห็นบ่
ครับลูกผสม ครับนะวาเลนไทน์
แม่วาเลนไทน์ติ
ครับผม
พ่อเขาวาเลนไทน์ติ
วันนี้แม่ชื่อวาเลนไทน์จะเป็นลูกของโบโคต้างัวเทา
อ๋อวัวเทา
ครับผม
อ๋อเขาเป็น F1 วาเลนไทน์จำได้แล้วจำได้แล้ว
แม่นแม่น
พุ่นน่ะอุ๊ยเมษาเนาะ เมษาพุ่นน่ะเมษาเมษาท้องอะไรพี่แก่น
เมษาต้องค้ารู้เหมือนเดิมครับผม
ท้องคารู้เจ้ามักคารู้ตัวนั้นมันให้ลูกดีแม่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งนางงามข่อยก่อนจับง่ายๆเด้อพี่แก่น
อืม
เมษาเป็นลูกผู้ใดหนูจำบ่ได้อีกแล้ว เมษาเป็นลูกผู้ใด
เมษา เมษาลูกของ นี่เหรอ
เพราะว่าเป็นเพิ่นเป็นงัวไทยเด้แม่นบ่
แม่ครับเป็นขอบของกบซีเอส
เป็นงัวไทย เออ โอ้ยเมษาแม่พุ่นน่ะป๊าดจักเดือนแล้วนี่จักเดือนแล้ว
ท้องได้5 เดือน
โอ้นั่นๆๆนั่นๆๆๆนั่นๆๆเป็นตาอยากได้แท้เป็นตาอยากได้แท้เป็นตาอยากได้แท้เมษาน่ารักจังเลยเขาไม่
คลอดธันวา ลูกแกเหมือนแกเป๊ะเลย
เคยดุเนาะลูกเพิ่นไปไส
เนี่ยอยืดท่านเลย
อ๋อนี่ๆๆอ๋อพี่แก่นปล่อยแล้วฮ้อนบ่พี่แก่น
ครับผมปล่อยมันเดินหนึ่ง
อ๋อนี่ๆๆลูก1/7แม่นบ่
เจ็ด
อันนี้ลูกอัน
อืม
นั่นก็เป็น F2 ถึงบ่
ไอ้ปูเป้
ปูเป้
ลูกเมษา
ลูกเมษาอุ๊ยปูเป้ นี่ๆๆลูกผู้ใดก็บกอันคารูใช่ไหมลูกคารูอุ๊ยนี่ตอนนั้นน้อยๆเนาะปูเป้ลูกเมษานี่เห็นไหม
ลูกคารู้
พี่แกนอู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาตามเบิ่งเด้อสู่เพิ่นเอามาหนีจากเพิ่นเอามาหนีจากดาราสาวช่องฉัน
อันนั้นลูก
บก
ทั้งสองตัวจะเป็นลูก
อ๋อสองตัวนั้นเป็นลูกโจ
ไอ้ของเต้าเรือตัวนั้นจะเป็นไอ้ขนุนนี่ลูกขนุนตัวผู้ตัวข้างหลังตัวนั้นตัว
ขนุน โอ้ลูกขนุนเป็นลูกของใครลูกขนุน
ครับ ขนุนลูกโจคิด
โอ้ลูกโจคิดใช่ไหม
อันนี้ก็ลูกโจคิดเหมือนกัน
อ๋อขนุนที่คลอดพร้อมกันใช่ไหมที่หนูไปดูตอนนั้น
แมนครับแมน
นี่อันนี้ก็ลูกโจคิดใช่ไหมนี่
แมน
อันนี้แม่เขาเป็นสายอะไร
อันนี้ของไอ้เจอรี่ฮักกิน
แม่เป็นลูกผู้ใด
เจอรี่ฮักกินตัวนี้มันเป็น
พี่แกน
สายของ ผมบ่มั่นใจมันสาย 09หรือเปล่าแต่
จำบ่ได้ก็ จำยาก จำยากอุ้ยนี่นะ เจดีฮัตจินเขาคือสมกับโจคิดก็เป็นอาซังแท้เขาจะเป็นงัวโบดเลยเนาะพี่แกน วายวายวายนี่ลูกใครนี่อันนี้ลูกใครนี่
อันนี้ง้อนอกฝาก ไอ้นี่ครับ ฝากเล่นประกวด
อ๋อเพิ่นมาฝากเตี๋ยอันนี้ก็งัวเพิ่นเตี๋ย
ครับผม
งัวเพิ่นมาฝากเตี๋ยนี่ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวผู้เอ้ยตัวแม่ครับ
อ๋อตัวแม่ ลูกของเพิ่นมาฝากมาจับเนี่ยจับเนี่ยโอ้นี่ตัวนี้เขามาหาแล้วหนูก็ย่านนี่พี่แกน
<laughs> บอก
แต่ว่าน้องสิมาให้จับยางไงเจดีเขาได้ประกวดบ่เขาคือเก่งแท้
บอกครับ
เขาบ่ได้ประกวดแต่เขาย่างมาให้เกาเขาย่างมาให้เกา ปาดปาดกูรู้คักแท้ พูด <laughs> น้องย่านน้องย่าน น้องย่านนึกว่าปูเป้ พุ่นน่ะปูเป้ไปหาแม่พุ่น ขอบคุณค่ะพี่แก่นมันร้อนนะคะมีคนดูเยอะมากลูกโจคิดขอยมาเบิ่งลูกโจคิดตัวนี้แหละข่อยมากมันนี่ นี่เพราะว่าที่มานี่ เพราะว่าที่มาก็คือมันนี่นี่มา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  มันคือสิมาตำไหมพี่แก่นแต่มันแลนใส่จังซี่มันใหญ่เฮาเก่าไง ข่อยก็เลยย่าน โอ้นี่มาฝากประกวด พี่แก่นลูกโจคิดอันนึงมันตัวใดตัวนี้เต้
แม่นครับ
ตัวนี้มันบ่
อันนี้ของโจคิดครับ
เจ้าก็จำได้เบิดได้เนาะ <laughs> ลูกโจคิดเป็นสิล่ะเนี่ยดากมันน่ะ ดากมันย่อยๆนะ ดีมาก ปูเป้ ปูเป้ ปูเป้
เอาพี่เจี๊ยบกับผมไปถามแล้ว
มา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  มามา
รถนี้มัน
ลูกค้ารู้จ้ะนี่ มาแม่ปูเป้ มา มามา โอ้ยปูเป้แม่คือแม่คักแท้ คือแม่คักแท้พี่แกน ปาดปิดคลิปแล้ว เอาหานาทีพอ จุงปูเป้ก่อนนะมานี่มาปูเป้ จุงยากคือแม่เธอบ่คือง่ายคือแม่เธอบ่อุ้ยน่ารัก อุ้ยจูงง่ายปูเป้มาเร็วปูเป้มาดูน้องๆเร็ว ปูเป้อยู่คอกไหนคะ ปูเป้อยู่คอกไหนคะ อยู่คอกไหนคะมานี่มา อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยน่ารักแท้จูงง่ายคักแท้สู ปูเป้ก็จูงง่ายแท้ลูกเข่าคอกแล้วจูงง่ายแท้จับจับ จับจับจับ จับตรงนี้เออจับจับ สวัสดีค่ะ JK8 พุทไธสงค่ะเฮ้ยพี่แกนเราก็ใจดี ว่าหัวหลายแต่ก็สวด ตัวบางตัวมันก็ย่านฮะมันแลน ตัวนี้คือสิแลนมาตำตลอดเวลานี่ แต่บ่ให้จูงอะพี่แกนตัวนี้ให้มันให้จูง
เนี่ยนะ
ตัวนี้พันให้จูงตัวนั้นบ่ให้จูงเลย
มันไม่เคยโดนจูง
อ๋อแสดงว่ามันเป็นว่าแลนธงยางธง ยางร้านกว้างของเพิ่นน่ะ พี่แกนเราบ่ขายเรางัวหลายคักแท้ เรามีกำลังเลี้ยง <laughs> สุดหล่อวัยรุ่นร้อยล้าน ของพุทไธสง